โอเค ตอนนี้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตลาดบางหลายร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ ส่วนที่จะเปิดก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ ไปเราไปเดินโซนอาหารกันก่อน ผลไม้เริ่มมาแล้วครับ ร้านนี้เป็นแตงโมปั่นนะครับ คนก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดินไปก่อน คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ มีร้านหนึ่งนะครับ ร้านส้มตำนะครับ เจ้าดัง ร้านนี้อร่อยครับ ก็กำลังจะวางขายของนะครับ นี่มี signature นะครับ มะม่วงบ่ายโบกครับ <laughs> นี่พิซซ่านะครับ ป่ะเราเดินไปอีก ซอยนี้จะเป็นซอยริมสุดนะครับ ก็จะมีอาหารหลากหลายอย่างนะครับ หลังร้าน นี่มีแม่ค้า กำลังปลุกกำลังใจตัวเองนะครับ ผัดมาม่านะครับ หลายร้านกำลังจะเตรียมของนะครับ เอามะพร้าวปั่นแก้วหนึ่งครับ ไม่เจอกันนาน
ใช่ครับ จะตกไหมนี่
หมูย่างนะครับ ก็ คนกำลังเดินเข้ามานะครับ เมื่อวานอยู่ที่นี่ไหมครับ
อยู่ครับ
อ๋อ
เมื่อวานรอด
เดินหาไม่เห็น <chuckles>
แต่เงียบ
อ๋อเงียบว่าเมื่อวานเงียบจริงๆ ครับโอเคมาไปกันต่อครับ แก้วละ25 บาท
คนรวยเขาอยู่ฝั่งนู้นกันน่ะ
ดูร้านนี้ครับไส้กรอก ช่วงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ คนก็จะเยอะ อย่างเงี้ย เชิญทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะตั้งร้านค้านะครับ สามารถหาล็อกจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับในกลุ่มไลน์ หรือคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ คลิปได้นะครับว่าหาล็อกยังไงนะครับ จะมีล็อกโซนแฟชั่นกับโซนอาหารนะครับ อาหารจะมีหลากหลายนะครับทำใหม่นะครับมีทำใหม่ทำกับที่นี่เลยนะครับ ท่านใดที่มีฝีมือในการทำอาหารนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ทำไข่ครับผม อันนี้เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับโซนหัวมุมที่ตัดกับ ส่วนหัวมุมที่ตัดกับ โซนเสื้อผ้านะครับ ฝั่งทิศตะวันตกครับฝั่งหัวกลาง นี่ขนมครกครับ อร่อยมาก โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัดมาทางโซนแฟชั่นเลยนะครับ โซนแฟชั่นกำลังตั้งร้านนะครับ มีเสื้อผ้าแฟชั่นมือหนึ่งมือสองนะครับเคสโทรศัพท์ มีทุกอย่างครับ ท่านใดที่ หาของไปใช้ ซื้อฝากซื้อส่วนตัวใช้เรื่องไม่ราคาไม่คิดมากนะครับ เชิญที่เปิดท้ายมข.ได้นะครับ สำหรับร้านผมนะครับ เป็นร้านรวมทรงนะครับผม มียีน แล้วก็ เสื้อผ้าแฟชั่นรวมวัยนะครับกระโปรงยีนนี่ครับร้านผมจะเป็น2ล็อก นี่ นะครับเดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเราตั้งร้านก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับขอบคุณมากครับผม